รับซองด้วยมือพี่สาว ไม่รักแต่งงานกันเสีย อยู่วัน คนช่วยพัดปีเคยกันให้ความเป็นชอบ โสด คอยใครใครมันเห็นชอบ ลูกมาดูรู้ว่าไม่แต่งงานเดียวกลับมาเกิดมาอย่าเสียชาติเกิด
ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณลุงสมแซ่โคนะคะ ประธานนะคะ ชมรมตระกูลโคจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ขึ้นมากล่าวเปิดงานค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ใจที่ได้มาพบทุกคนอีกครั้งในปีนี้ เป็นปีที่เจ็ดสิบของการก่อตั้งตระกูลโค้วจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดจนมา แต่อย่างไรก็ตามผมต้องขอชื่นชมที่ทุกคนยังคง จำได้ว่ารากเหง้าของเรามาจากตระกูลโค้วหรือแซ่โค้วหรือแซ่ทรี ตระกูลโค้วมีเรื่องราวมากมายกว่า ห้าพัน ปี ตระกูลโค้วเป็นตระกูลที่ใกล้ชิดราชวงศ์เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตมีระเบียบวินัยมีความเป็นธรรมอยู่ในสายเลือดก่อนจะถูกชนเผ่ามองโกรุกรานและครอบครองทำให้ราชวงศ์ทรงล่มสลาย ลูกหลานตระกูลโค้วแตกซ่านกระจัดกระจายไปอยู่ตามหัวเมืองและมณฑลต่างๆทั่วประเทศ มีชุมนุมลูกหลานตระกูลโค้วที่กระจัดกระจายออกจากรากเหง้าต้นกำเนิดของคนแซ่โค้วจากมณฑลฮกเกี้ยน กวางตุ้งไหหลำแต้จิ๋วกระจายออกไปทุก มุมของโลกและแตกออกเป็นหลายแซ่ดังนี้ แซ่ทำแซ่โค แซ่เจีย แซ่ทำ แซ่งวนแซ่งือแซ่เก่าแซ่กี้และแซ่โซ ทั้งหมดคือต้นเหง้ารากหญ้ารากตระกูลของแซ่โคที่มีการสืบสายเลือดจาก มเหสี สิงเหลิงสี และอีกหลายๆท่านในปัจจุบันรุ่นหลังได้รู้จักรากเหง้าของตัวเรา ที่กูดครับ แห่งสวนโลกพัฒนาบ้านเกิดและเจริญรุ่งเรืองหรือสืบทอด
ผลผลิตของแซ่โค้วเราเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้วนะครับสกุลแซ่ทุกสกุลนะครับมีเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เบื้องหน้านะครับบนเวทีนะครับรูปภาพที่ทางนายกสมนะครับได้ดำเนินการติดตั้งเอาไว้นะครับบรรพชนองค์นี้คือใครนะครับทำไมเราทุกคนถึงต้องไหว้ท่านนะครับ องค์ พื้นหลังสีเขียวนะครับใส่ชุดดำลายมังกรนะครับหมวกวงในนะครับท่านมีประวัติตัวตนจริงนะครับเป็นบรรพชนสกุลโคเราจริงๆนะครับเราทุกท่านที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ก็คือสายเลือดของท่านทั้งหมดเลยนะครับ คุณอุปการนะครับที่ท่านกระทำสร้างขึ้นนะครับท่านมีชื่อว่านะครับองค์โคเคียนเจีย นะครับ
เป็นเปลวไฟที่ให้แรงเปลวสายทานที่ชุ่มกายแผ่นฟ้าทางคน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด กระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้คุณสิ่งเสมอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้คุณสิ่งเสมอ ให้คุณ
แห่งนี้ ได้แก่ อยู่ต่อจากต้น กิมเม่น ยันจู เท่งจบ 我们สุรโคของศรีจริงหวย ต่อย รับจับ ต่อยรับจับอีกสื่อ อังหวย กิมจวนนี้ อีกกี่ อ่า อีกกี่ ชุ่มจ่อย 平安快乐，身体健康，生意兴隆，财源广进，心想事成，事业别有因，心福尽无有因。我们红喜宗亲会，我们成立红喜宗亲会，是为了互相照顾、帮助，ตั้งตั้ง ดูกันตั้งจอ